มาครับตามมาดูนะ สาวก Honda คลิปนี้หวานเจี๊ยบแน่นอน ราคาเริ่มต้น สองแสน บาท มีคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้เลือกบ้าง เดี๋ยวตามมาดูไปพร้อมกันนะครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เริ่มกันด้วยคันแรกเลย Accord จี สิบ โอ้โห ทรงอย่างสวยผู้ดีจัดจ๋านะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เบนซินเทอร์โบ ตัว อี แอล ตัวเริ่มต้นเลยราคามือหนึ่งเนี่ยล้านห้านะครับ ปัจจุบันตอนนี้มือสองเนี่ยเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะ ออกรถในเดือนนี้และดูคลิปนี้มาฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยถ้าเกิดเครดิตดี หรือจะเอารถมาเทิร์นวางดาวสักแสนหนึ่งดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เอาตรงนี้ไปได้เลย โคตรคุ้มโคตรใหม่โคตรสวย แล้วไม่ต้องดาวเยอะ ดาวสักประมาณสัก ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เดือนแล้วประมาณหมื่นหลักร้อย สบายกระเป๋าสบายเงินในกระเป๋าแน่นอนโหตัวนี้หวานเจี๊ยบเลยคันแรก เดี๋ยวเรามาดูคันที่สองบ้างครับ ตัวนี้ Accord จี เก้า นะฮะ สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบแปด แน่นอนฮะ ป้ายแดงเป็นล้านนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เดิมๆ ระบบไฮบริดใช้งานได้ตามปกติ สำหรับโฉมนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว จี เก้า Minor Change นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ยรายละเอียดโดยรวมมันยังไม่มีซันรูฟมาให้ แต่มันจะมี Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้กับตัวรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หรูดูดีโคตรประหยัดนะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของตัวระบบ และไม่อยากจะเปลี่ยนตัวโมดูลในราคาเกิน สามแสน กว่าบาทนะครับ เพราะนั้นอย่างแบบนี้เราตรวจสอบเช็คศูนย์ให้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเก็บเพิ่ม มือหนึ่งล้านกว่า ปัจจุบันตอนนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน เอาตรงนี้ไปได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัว Civic กันบ้าง Civic เฉิมโฉมเริ่มต้นนะฮะ ตัวนี้ยังไง ตัวนี้ยังไง น่าจะเป็นคันหนึ่งที่หายากในเรื่องของตัวสีน้ำเงินออกเหลือบม่วงนะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถปี สองพันสิบแปด ราคานี่คิดว่าเท่าไหร่ฮะ ถ้าเกิดอย่างเราเห็นที่อื่นนี่รับประกันเลยว่า หกแสนแปดหมื่น มีแน่นอน หรือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทดี เฮ้ย ตัวนี้อย่าเข้าใจผิดนะ ถ้าเกิดดูในคลิปอันนี้ อันนี้เอาไปในราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอฮะ รถสวยสภาพดีโครงสร้างเดิม บอดี้สวยใช้งานได้ในทุกระยะการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราเลยด้วยซ้ำ สำหรับใครที่เป็นสาวก Civic อยากได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด iVTEC มาดูสีน้ำเงินคันนี้ สวยแบบดูดี ไม่เหมือนใคร ไม่จำเจ และเป็นตัวสีที่หายากด้วย เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวที่มันเป็น change กันบ้าง พร้อมชุดแต่งรอบคัน ตัวนี้เป็น เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ คันนี้จะเป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า แต่เป็น Minor Change นะ มี Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้กับตัวรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตรอบคันเทียบโมดูโรหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเปียบงานสวยๆ งานเนียนๆนะฮะล้อแม็กขอบ สิบแปด พร้อมยางซิ่งนะครับ ตัวนี้เบิกใหม่ fitment ตัวรถอย่างเฟี้ยว ไม่มีการเก็บเพิ่ม ไม่มีเสียเงินเพิ่ม แม้แต่บาทเดียวนะฮะ ตัวนี้นะ เจ็ดแสนไหมหกแสนดีไหมเฮ้ย แพงไปนะครับสำหรับคันนี้เอาไปในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และของแต่งได้แบบนี้ทั้งหมดไม่มีการถอดออกเลย แม้แต่ชิ้นเดียว เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้าง อันนี้เป็น Civic เอฟ ซี สีดำนะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล เช่นเดียวกัน รถจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ อันนี้ก็จะมี Lane Watch นี่คือออร์แกนิกนะครับ นี่คือ original นี่คือความ standard ของตัวรถ รูปทรงสวยตัวรถดูดี แบรนด์ในระดับของประเทศนะครับ ใครก็ใช้ Civic ใครก็ชอบ เอฟ ซี ใครก็ชอบ Honda หัวใจ iVTEC เนี่ยปฏิเสธตัวรุ่นนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะ สีดำเดิมๆ ราคาเนี่ยนะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้อาจจะราคาสูงกว่าคันอื่นนิดนึง เพราะว่ามันเป็นตัวปีใหม่นะครับ แล้วก็เป็น Minor Change มี Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้แล้ว พร้อมยางใหม่ สี่ เส้นเบิกพร้อมเลย ทดลองขับฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Honda Lane Watch Cruise Control นะครับ หรือว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมด แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆ สภาพดีนะครับ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าพ่อแห่งวงการเบนซินกันอีกหนึ่งคันครับ ปฏิเสธตัวนี้ไม่ได้เลยจริงๆ นี่คือ เอฟ ซี ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ ตัวนี้คือ Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า Turbo รองจาก อาร์ เอส มี Paddle Shift ติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โคตรของโคตรแรงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกคันหนึ่งที่เราเห็นกันตามมือสองแล้วว่าเป็น original มากที่สุดนะครับ เครื่องไม่มียำ กล่องไม่มีใส่ remap นะครับ ตัดลงตัดรอบอะไรพวกนี้ไม่มี ทุกอย่างคือ standard เดิมจากโรงงานเลย มือหนึ่งเป็นล้านนะครับสำหรับตัวนี้ปี สองพันสิบแปด เอฟ เค สีดำ ห้า ประตู ดิสเบรกสี่ล้อ แม็กอัลลอยเดิมยางเปลี่ยนใหม่ สี่ เส้น แล้วก็มีตัวกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ไฟนี่เป็นไงฮะ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ สวยมากเป็น Civic อีกตัวที่สวยมาก และเป็นตัวทรงแบบ ห้า ประตู ขวัญใจนิยมวัยรุ่นสมัยนี้แน่นอน ตัวนี้มือหนึ่งเป็นล้านนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมือสองเอาไปในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แค่นี้เนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งสำหรับสาย Honda ตามอันมาเลยครับ อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เลิกผลิตไปแล้วในบ้านเราตอนนี้นะฮะ นั่นคือ Fit หรือว่าตัว Honda Jazz นะครับสำหรับสีขาวคันนี้นะเป็น หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับ เป็นตัวรองท็อป เกียร์ออโต้เครื่อง พันห้าร้อย เดิมๆ สี่พัน รอบยังไม่ได้มีการตัดนะครับ ตัวนี้ยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว สี่ เส้น สีขาวสวยๆ สี standard ขวัญใจหญิงสาวขวัญใจชายวัยรุ่นทุกคนแน่นอน ตัวนี้เอาไปในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญา แต่ถ้าเกิดอยากได้ อาร์ เอส มีไหมโอ้โหนี่เลย สีส้มอิฐโคตรสวยปี สิบเก้า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มือหนึ่งนี่เฉียดล้านนะสำหรับ Honda Jazz ตัว อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมท่อปลายเป็น เจ ที ซี Titanium แล้วก็ล้อเป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบห้า พร้อมยางใหม่อีก สี่ เส้น เอาแบบนี้ไปให้ทั้งหมดไม่มีการถอดเลย แม้แต่อย่างเดียว ตัวนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนหมื่นหลักร้อยตลอดสัญญา ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ถ้าเกิดดูคลิปนี้มา ฟรีประกันภัย ฟรีจัดโอนให้ไปเลย พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านด้วย แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบถูกกว่านี้ มาดูคันนี้ครับ เน้นเป็นปีใหม่ไม่น้อย นี่คือ จี เค ตัว วี หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแสน กว่าๆ แต่อย่างปัจจุบันตอนนี้นะ อย่างปัจจุบันตอนนี้นะ ตัวนี้เอาไปในราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ต่อสัญญา รถปี ยี่สิบสอง ไมล์หลักหมื่นโล สีเทาดำพร้อมแม็กใหม่สี่วงยางใหม่สี่เส้น มีท่อแต่งให้ด้วยหนึ่งใบ เล้าเร้าเฟี้ยวเฟี้ยวทรงได้ fitment ดี รถเดิมๆ ใช้กันยาวๆ ผ่อน แปดพัน ต่อสัญญา ฟรีประกันภัยให้ ฟรีจัดโอนให้ จัดส่งฟรีให้ สนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลย แต่ยังไม่หมดใครอยากได้ Honda ราคา สองแสน ต้นๆ ต้องตามมาดูคันนี้ครับ ผ่อน สี่พัน น่ะเหรอเป็นรุ่นไหนดีใช่ไหมนี่ มาดูคันนี้เลย City หนึ่งจุดห้า เอส วี i-VTEC ตัวนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สำหรับรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมๆ ภายในเบาะหนังด้วย มี Paddle Shift ให้เล่นด้วย พวงมาลัย multifunction ก็มี เอ บี เอส แอร์บง Airbag ครบหมดนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กอลลอยเดิมยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้น คันนี้เอาไปในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน ต่อสัญญา ไม่ต้องใช้เงินออกรถ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสภาพสวยบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนแค่ สี่พัน ต่อสัญญา หวานเจี๊ยบเงินดาวไม่ต้องพูดถึง ใครอยากได้สนใจติดต่อมาได้เลย ปิดท้ายกันด้วยคันนี้บอกเลยว่าสวยทุกคัน ดีทุกคัน สภาพเดิมทุกคัน และเป็นรถที่พร้อมใช้พร้อมส่งมอบทุกคัน สนใจโทรเบอร์เดิม พร้อมสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ในเดือนนี้เท่านั้น สนใจรีบโทรติดต่อมาที่เบอร์เดิมได้เลยนะครับ